กินนมกินนมอิ่มแล้วก็มาถูกกอดเขาจะยิ้มจ้าเลยเลยเลย <c oughs> มาถูกกอดเขาจะยิ้ม <c oughs> จ้าเลยเลยเลย มันถูกก่อน <c oughs> เขาจะยิ้มตั้งแต่เลยๆท้งด